คำศัพท์วิชาคณิตศาสตร์ ป สี่ ตอนที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง จำนวน
Numbers.
จำนวน
Numbers.
คำที่สอง นับ
Count.
นับ
Count.
คำที่สาม หลักพัน
Thousands.
หลักพัน
Thousands.
คำที่สี่ หลักร้อย
Hundreds.
หลักร้อย
Hundreds.
คำที่ห้า หลักสิบ
Tens.
หลักสิบ
Tens.
คำที่หก หลักหน่วย
Ones.
หลักหน่วย
Ones.
คำที่เจ็ด เท่ากัน
Equal.
เท่ากัน
Equal.
คำที่แปด การประมาณ
Estimate.
การประมาณ
Estimate.